สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามผู้ชมคลิปทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้อง มาได้รู้จักนะครับกับสถานที่ซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่ามีหม่องใดแน่นะครับ ในการที่แต่ละปีแต่ละปีเราต้องได้เตรียมสถานที่หรือบ้านพักในการเตรียมความพร้อมในการซ้อมบ่ว่าสิเป็นการซ้อมดนตรีซ้อมทีมงานศิลปินนักแสดงซ้อมทีมงานของแดนเซอร์หมอลำตลกนะครับแล้วก็บ่ว่าสิเป็นหม่องสถานที่ที่ติดตั้งเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาพบกับสถานที่หม่องแรกนะครับ ซึ่งเป็นบ้านซ้อมนะครับหลังแรกของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช้ในการซ้อมก็คือซ้อมซ้อมนักดนตรีนะครับซ้อมดนตรีที่มาซ้อมอยู่จุดแรกนะครับ คือจุดที่หนึ่งก็คือบ้านริมบึงเอิ้นว่าบ้านริมบึงนะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังเก่าหลังเดิมนะครับ ที่ทางคุณพ่อสงกรานต์คุณแม่สุภาพนามวงศาและก็หนุ่มโจยมนินทร์นะครับได้พักได้อาศัยอยู่สถานที่หม่องนี้แล้วก็อยู่ข้างล่างก็สิเป็นสตูน้อยนะครับสตูที่ใช้ในการนะครับ เตรียมความพร้อมในการซ้อมนักดนตรีแล้วก็ทีมงานแมวล่าก็ได้จัดคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ เอาตามมาครับ เนี่ยครับเอ่อทีมงานอาจารย์นักดนตรีพอดีเมื่อคืนซ้อมดึกแหน่จักหน่อย แล้วก็ซ้อมดึกแล้วสามารถนำพาไปกินก้อยดึก จนฮอดตีสองตีสามนี่ครับทีมงานหัวหน้าทีมอาจารย์สุทินแล้วก็อาจารย์อาจารย์วิเชียรสวัสดีครับ
ครับ
เฮ็ดหยังเนาะครับ
ซ่อมไฟส่องรถ
ซ่อมไฟส่องรถโอ
ส่อ้งไฟส่องรถมันมันโดนมันห่าง
เออมันห่างก็ชำรุดพอซ่อมได้ก็เฮ็ดไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับบ่พอสิสิได้ซื้อใหม่เราก็บ่ต้องซื้อพอซ่อมแซมใส่อาจารย์สุทินสิไปไสครับ
ออกไปเวทีครับพี่บ้านออกไปซ่อมโดมพุ่นล่ะ
อ่า ไปซ้อมท่าเด้อเพราะว่าผมสิตามไป
ครับก็สิไป ไปซ่อมถ่ายทีมงานเฮานี่
ตามไปแล้วก็สิไปเบิ่งสถานที่ในการเตรียมความพร้อมเพื่อจะ
ครับครับ
อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่ากองถ่ายก็มาแล้ว
อ๋อ
ครับ นี่ครับหม้องสถานที่ซ้อมเอาสวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์มงกุฎได้หยังนอน
คาเฟอีนครับ
โอ้คาเฟอีนเอาเอาครับผม นี่ครับ นี่คือบ้านหลังแรกคือบ้านริมบึงครับหม้องนี้เอิ้นว่าบ้านริมบึง ซึ่งตั้งอยู่สถานที่บ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่ที่สิบสี่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกหรือจุดที่แรกที่ใช้ในการซ้อมหลักๆ คือซ้อมอาจารย์นักดนตรี และก็ทีมงานศิลปินนักแสดงก็เข้ามาซ้อม เพลงอยู่สถานที่หม่องนี้แหละครับแต่ก่อนหลายหลายหลายปีที่ผ่านมาก็ประมาณห้าปีขึ้นหลังแล้วครับเฮาก็สิได้ซ้อมอยู่สถานที่หม่องนี้ทุกระบบนะครับ แล้วก็สิได้ซ้อมนี่แหละครับนำถนนหนทางนำพื้นดินแน่นี่ล่ะรถผ่านไปผ่านมาเฮาก็ได้พักได้เบรก นี่อยู่สถานที่หม่องนี้ตั้งแต่สมัยท่านได้ มีโรงซ้อม แล้วก็มีบ้านพัก นะครับเฮาก็ซ้อมอยู่ตรงนี้แล้วก็ติดตั้งเวที บางส่วนเฮาก็ได้ซ่อมแซมแล้วก็ติดตั้งอยู่เดินนี้เลยครับ ตั้งแต่ หลายสิบปีขึ้นหลังไปแล้วครับ นี่คือจุดแรกที่ ผู้ใหญ่บ้านนำเสนอแล้วก็ มาเว้าให้ พี่น้อง ได้รู้จักนะครับคือ บ้านซ้อมหลังที่หนึ่งครับเดี๋ยวเราตามมาสิไปพบพาพี่น้องไปพบกับบรรยากาศนะครับบ้านซ้อมหลังที่สองว่าสิอยู่หม่องใด ในช่วงนี้ครับตามมาครับ ครับ ตามมาครับพี่น้องครับ พาพี่น้องขับรถ ไป เบิ่งบ้านซ้อมหลังที่สอง ซึ่งอยู่ ห่างจากบ้านหลังที่หนึ่งนะครับประมาณ เกือบห้าร้อยเมตรครับ อยู่คนละหมู่บ้านอีกหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เริ่มบอกพี่น้องไปนะครับก็คือ บ้านซ้อมนกดนตรี บ้านริมบึง หลังที่หนึ่งนี่ครับก็คืออยู่ติดกับบึงแพง นี่ครับบรรยากาศ ซึ่งอยู่ติด ฝั่งตรงกันข้ามกับบึงแพงนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่กำลังขุดลอก นี่ครับ อยู่ทางซ้ายมือก็สิเป็น พระเจดีย์รัตนทีปะชัยมงคลนะครับ ตั้ง สง่าตระการตาอยู่ทางพุ่นแล้วครับ พาพี่น้องตามมาครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นทางวัดชัยมงคลบ้านแพง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่สี่ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ดูแล ช่วงนี้นะครับภารกิจศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็อาจสิบ่มีนะครับก็คงสิเริ่มมื้ออื่นจากวันจันทร์เป็นต้นไปทางส่วนราชการหรือส่วนของ นะครับชุมชนก็สิมีภารกิจบ่ว่าสิเป็นการ ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ เกษตร บ่ว่าสิเป็นทางการประชุม หรือกิจกรรมหลายๆส่วนนะครับก็สิประมาณอาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยนะครับก็สิได้ร่วมกิจกรรมนำชุมชนเพิ่นนะครับ พี่น้องตามมาครับ ถนนเส้นริมบึงนะครับเขาเอิ้นว่าเส้นริมบึงแพงถ้าพี่น้องมาจากโกสุมพิสัย มาเลี้ยวขวาตรง ข้ามกับ ธกสกับโลตัสนะครับ เลี้ยวขวาลงมาอยู่ริมบึงแพง ก็สิเข้ามาบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านริมบึงหลังแรก นี่ครับถ้ามาจากท่าพระ ก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับ ประมาณยี่สิบสองกิโล มุมนี้ก็สิเป็นบ้านนะครับปาอำนาจ นี่ครับ นี่ บ้านปลาแดกแซ่บปากแดงหรือปลาร้าแซ่บปากแดงนี่ ทางไหนน้อวะนี่ สินอยู่ตรงข้ามครับ โลตัสสาขาบ้านแพงครับกับทกสสาขาบ้านแพง ครับพาพี่น้องข้ามถนนครับขออนุญาต อ่าครับ นี่ครับก็สิมีมุมร้านค้าร้านบ้านแพง พาณิชย์ เอาก็สิเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เป็นมุม หน่อยๆจักหน่อย อาจสิคับแคบนิดนึงครับ นี่คือเป็นสถานที่ บ้านแพงหมู่ที่เก้า ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามคือกันครับนี่ ซึ่งเป็นบ้านซ่อม ก็สิเป็น บ้านซ่อมจุดที่สองนะครับ พี่น้องตามมาครับ ครับอ่ะลงรถพาพี่น้องไปเบิ้ง นี่ครับคือบ้านซ่อมเขาเอิ้นว่าบ้านซ้อมแดนเซอร์ครับ เป็นบ้านซ้อม หลังที่สอง สิอยู่สถานที่ตรงนี้ครับ ทางฝั่งซ้ายข้างหน้าบ้านนะครับก็สิเป็นมุมของ รถ บรรทุกอุปกรณ์การแสดงนะครับ ว่าสิเป็นรถบัสจอดอยู่ฝั่งนั้นล่ะครับ รถส่วนหนึ่งก็จอดอยู่ โดมซ่อมนะครับ นะครับอุปกรณ์ ของฤดูกาลที่ผ่านมา ก็จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมแน่ก็มี ครับพาพี่น้องย่างเข้ามาข้างในครับ นี่ก็จะเป็นหม่องพักหม่องเช่าของ ทีมงาน ทีมงานของนะครับสตาฟหรือคอนวอยผู้ ปฏิบัติงาน หลายๆแผนก ส่วนนี้ก็สิเป็น นะครับ เขาเอิ้นว่าลูปครับลูปซ่อม นี่ หลายๆปีที่ผ่านมาคือซ้อมอยู่ตรงนี้ครับสถานที่ตรงนี้บ่ว่าสิเป็นทีมงานแดนเซอร์ทีมงานศิลปินหมอลำตลกแล้วก็อาจารย์นักดนตรีก็สิพากันเข้ามาซ้อมในสถานที่หม้องนี้นะครับก็สิมีชุดมีอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ตรงนี้นะครับก็สิเป็นห้องพัก ที่ทางวงนะครับได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับให้กับทีมงานแดนเซอร์ได้พักได้อาศัยคืออยู่ตรงนี้นะครับสองชั้นเกือบสามสิบห้องครับยี่สิบกว่าห้องนะครับคืออยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นออฟฟิศคุณแม่สุภาพแต่เก่านี่ครับนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องคือสถานที่ตรงนี้นะครับเขาเอิ้นว่าสถานที่จุดซ้อมจุดที่สองก็คือบ้านซ้อมแดนเซอร์ครับเอิ้นว่าบ้านซ้อมแดนเซอร์อยู่หลังโลตัสบ้านแพงอยู่ตั้งอยู่สถานที่คือบ้านแพงหมู่ที่เก้าตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งห่างจากสถานที่ซ้อมหม่องที่หนึ่งประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปพบกับสถานที่ซ้อมหม่องที่สามนะครับก็คือหม่องใหม่นะครับบรรยากาศทางปุ่นนะครับก็จะมีพี่น้องข้างบ้านนะครับลูกหลานเพิ่มประชากรนี่ครับนะครับเบอร์โทรก็สิมีป้ายเก่านะครับเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เบอร์โทรนุ่มโจคุณพ่อสงกรานต์นี่ครับตามมาครับพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่ซ้อมแห่งที่สามนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นรถไปอีกมันสิห่างกันอยู่ในระยะทางประมาณเกือบถ้าอยู่ตรงจุดนี้ประมาณเกือบห้าร้อยเมตรนะครับถ้าอยู่ถนนมันสิสี่ร้อยเมตรนะครับตามมาครับมาครับ
โอ้ก็ต้ม
พอดี
นอนไหม
เอามาได้ใส่มาได้ใส่
เอาพักกันจองใส่
โอ
โอ้ย้มาหน้าเนี่ยเหรอมาตัดหญ้า
ย นี่กรรมการนะครับเลขาผู้ใหญ่บ้านนี่
เออ ตัดหญ้าเก่งน้ำออกจากเขา
พอพอพิน พอพินเกี่ยวพี่ไม้
ที่ไหนเออไว้กินอ้อมนก
นะครับ เอาอ้อมนก
เนี่ย
เอาเอา
เอามามา
โอ้ยเป็นแต่แสบแท้
ไปเออใส่พักกันจองเลย
แนวแสบแนวแสบเอาเอาเพราะว่าสิไปอันเขากำลังถ่าย เอ็ม วี
นั่นละมาโทษกับเด็กหน่อยก็กำนี่นะผงไม่ไม่
เอาเอาแซ่บแซ่บแซ่บ
เอา
นี่ครับแต่เขากินเขาวกินปลาเฮ็ดงานนำผู้ใหญ่บ้านประจำครับพอพินเกี่ยวพี่ไม้กรรมการหมู่ที่สิบสี่เลขาผู้ใหญ่บ้าน
เห็นหรอ เอาเอามา
<laughs> เรามีหน้าอยู่อยู่อัน
หมดละ
อยู่ตรงข้ามครับบ้านพักหลังที่สองนี่แหละครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ควบคุมหมดละอยู่อยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยว
ครับ
ที่ไปเบิ่งโยดน้ำประปาเดี๋ยว
เออเอาดูแลดูแลเด้อ
ที่ไปปล่อยจักสองชั่วโมงทุกเดือน
เออเอาปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนครับ
เมียนเมียนมันติมันติหา
เดี๋ยวประชุมกันเฮาจังว่ากันโอเคครับผมตามมาครับพี่น้อง
เอาเอา
นี่ครับตามมาครับ รถบัสหาคันครับ นี่หมองสถานที่แถวนี้ก็จอดรถบัส นี่ก็จอดรถ จอดอยู่หลายหม่องครับเพราะว่ามันพื้นที่มันน้อย ต่อไปทาง สถานที่ซ้อมโรงซ้อมหลังที่สามเสร็จสิ้นทุกระบบก็คงสิเอาไปจอดพุ่นเบิดแล้วครับ นี่ก็สิเป็นศูนย์เด็กเล็ก ตำบลแพงครับ ทางซ้ายมือก็สิเป็นสนามกีฬากลาง หม่องเปิดปิดฤดูกาลนะครับที่ทัดมีลานทัดไปนะครับติดกับถนน เอ่อกับสนามกีฬากลางนี่ครับตำบลแพง พี่น้องเคยมาก็คงสิจำได้นะครับ ก็สิเลี้ยวซ้ายเข้าไปนี้ ระยะทางก็สิไปจากนี่ประมาณสี่ร้อยเมตรครับนี่ตามมาครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่คือนี่ซ้ายมือนี่ก็สิเป็น สถานที่เปิดปิดฤดูกาลของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครั้งนี้วันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่ครับพบพ้อกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่ที่เก่า สถานที่เก่าหม่องเดิมนี่แหละครับ ตามมาครับ ใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้องหลังจากที่พา พี่น้องขับรถ ชมวิวชมกับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ตามวิถีคนอีสานบ้านเฮานี่ครับคือ สถานที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวสิบรรยายให้พี่น้องได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง มาครับ นี่ครับ ก็จะเป็น รถ บรรทุกให้อ่าเครื่องเสียงนะครับ สองคันซ้ายขวา กับบรรทุกอันนี้อุปกรณ์การแสดง นี่ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ ที่หนุ่มโจกำลังสร้างอยู่ครับใกล้เสร็จสิ้นแล้วก่อนปีใหม่ แล้วก็มื้อนี้อีกมื้อหนึงนะครับคุณพ่อสงกรานต์มาอีกแล้วครับนี่ เราสิมาดูแลนี่ยามมื้อเช้าจนฮอดค่ำซุมื้อ นี่ครับพ่อสงกรานต์เราสิมาดูแลอุปกรณ์ ต่างๆบ่ว่าสิเป็นสถานที่ หรือคนงานที่กำลังทำงานอยู่ครับ ก่อนทีมงานสิมา ซ้อมนะครับผู้ใหญ่บ้านก็สิมาตรวจเช็คความพร้อมเพรียงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะว่าช่วง บ่ายๆนะครับมื้อนี้ก็สิมีการ ทางทีมกองถ่ายนะครับสิเข้ามาถ่าย เอ็ม วี ตรงนี้ ในหลาย ซีนหลายเทคนะครับ ขอนำเรียนให้พี่น้องผู้ติดตาม เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้รับทราบ ลงรถก่อนครับพี่น้อง นี่ครับที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆคลิป นี่คือ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ โรงซ้อมหรือโดมซ้อมแห่งใหม่สถานที่ซ้อม แหล่งที่สามนะครับหรือหม่องที่สามของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งสร้างใหม่ ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่า นะครับโดมก็เสร็จก่อนหมู่แล้วเราก็ได้เอาเวที มาตั้ง ในสถานที่ตรงนี้ แล้วก็ทางทีมงานด้านซ้ายด้านขวานะครับคนงานเพิ่นกำลังสร้างสถานที่พัก ให้กับ ว่าสิเป็น ศิลปินนักแสดงแล้วก็ทีมงานสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาพักมาอยู่มาเช่าในอนาคตต่อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับนี่คือ สถานที่ทั้งสามสถานที่นะครับที่ผู้ใหญ่บ้าน ได้ พาพี่น้องได้เยี่ยมชม ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ นะครับมีสถานที่ซ้อม ซ้อมเอิ้นง่ายๆเลยครับเอาภาษาอีสาน มีจักบ้องจักมองจักจุดอ่าจักหมองจักจุด ที่ได้พากันเตรียมความพร้อมของปีนี้จุดที่หนึ่งคือบ้านริมบึงนะครับจุดที่สองคือบ้านซ้อมแดนเซอร์หลังโลตัสจุดที่สามคือ โดมซ้อมหลังที่สามนี่ครับบ้านหลังใหม่ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ พาพี่น้อง นะครับ สื่อสารไปทางคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม จังใดก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเมื่อเบิ่งแล้วก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ นำเสนอในสาระของ ความเป็นอยู่ในสาระของนะครับ การประกอบกิจวัตร หรือวิถีชีวิตของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆด้านนะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามในคลิปนี้ นะครับเมื่อเบิ่งแล้ว ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับแล้วก็พี่น้องพี่น้องผู้ใดใดท่านได้ติดตามนะครับให้เฝ้าติดตามเพราะว่าสาระดีๆหลายอย่างผมก็สินำเสนอเกี่ยวกับบ่สิเป็นด้านหมอลำด้านชุมชนด้านท่องเที่ยวเดี๋ยวสิมีท่องเที่ยวนะครับผมสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งอีกว่าโกสุมบ้านแพงมีหม้องเที่ยวหม้องใดแน่ดีๆนะครับควบคู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนำนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็คงสิเป็นเวลาที่ทางผู้ใหญ่บ้านก็สิได้ไปเตรียมตัวนะครับเพื่อสิไปเบิ่งทีมงานกองถ่าย เอ็ม วี ของน้องแอนอรดี นะครับที่เพิ่นรออยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ